สวัสดีค่ะวันนี้หนูน้องแนทจากช่อง TanPK นะคะ น้องแนทเนี่ยมีความฝันที่อยากจะมีรถ Honda Civic เป็นของตัวเองแล้ววันนี้น้องแนทก็มีแล้วล่ะ ซึ่งอันนี้จะเป็น Honda Civic ของน้องแนทนะคะ ซึ่งน้องแนทซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองนะคะ ซึ่งจะบอกว่าสวยมากเลยนะคะและแน่นอนค่ะว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะมีการไปแข่งรถเพื่อเอาเงินมาผ่อนรถนะคะ เพราะว่าหนูยังผ่อนไม่เสร็จ
โอ้ยนะคะทุกคนก็วันนี้ Forza อีกแล้วแต่ว่า มาเล่นในGeForce Now นะคะ ซึ่งเขาเปิดบริการในไทยแล้ว GeForce Now ก็อย่างที่บอกไปก็คือเป็นบริการเล่นเกมบนคลาวด์นะคะ ซึ่งอันนี้เขาเปิดให้ทดลองเล่นฟรีแล้วก็มาเล่นก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ มาเล่นให้กันดูนะคะ ตอนนี้แม่งได้ RTX 4080 เลยนั่นคือกราฟิกก็คือสูงสุดหมดนะคะ นี่เลย Testing Extreme นะคะ โหดมากคือจะบอกว่าถ้าอัดใน OBS นะมันไม่ค่อยชัดก็เลยจะอัดจากตัว การ์ดจอของมันเองเลยนะคะ นี่ ทุกคนเห็นภาพไหมครับ ภาพมันสวยมากเลยนะคะ
อันนั้นก็ทุกคนแล้วก็มาถึงสนามแข่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แน่นอนค่ะว่ารถที่เลือกใช้ก็จะเป็น Civic Type R ของเราพลเมืองของเรานะคะ โอเคไปค่ะ นี่เลยจะเป็น Civic ของเราซึ่งสวยมากเลยค่ะ Honda พลเมือง
ก็ Civic มันก็พลเมืองอ่ะ
นะคะมาสู่สนามแข่งแล้ว
เอา <laughs> ไม่มี Civic เหมือนกัน <laughs> เสียงเปลี่ยนเลย นะคะสำหรับความยากเนี่ยก็จะเอเวอเรสนะคะ ซึ่ง น่าจะยากพอสมควรแล้วก็ มุมมองก็จะเป็นมุมมองในรถซึ่งแปลกใหม่มากเลยค่ะ ไม่ใช่มุมมองแบบนี้ แต่เป็นมุมมองแบบนี้นะคะไปค่ะ โอ้ยล้อไม่ฟรี ไปค่ะ คือไอ้เลข7จะมาเป็น Honda Civic เหมือนกันไม่ได้ นะคะ มันจะเป็น Honda Civic แบบเดาไม่ได้นะคะอุ้ยแล้วมันแรงกว่าเราด้วย ไม่ได้นะคะไม่ได้ มันไม่เหมาะสมเลยนะคะ คุณทำแบบนี้มันทำให้ดิฉันเสียชื่อเสียง โอ้ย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 แม่งเบรกไม่บอกกันเลย เบรกไม่บอกกันเลย เบรกไม่บอกกันเลย โอ้ยโค้งหักศอกข้างหน้านะคะ ถามว่าเราทำไงแล้วก็ไม่ลดความเร็ว เออกูลดก็ได้กูยอมแล้วหมอกูยอมแล้วนี่ไป กูที่สุดท้ายเลย โอ้ยล้อไม่ฟรีอ่ะคือแบบเครื่องมัน แบบล้อมันหมุนหมุนแบบเคลื่อนอยู่กับที่อ่ะไม่เข้าใจอ่ะ คือ
โอ้แต่ยังไงก็ดิฉันก็ภูมิใจในความเป็นพลเมืองของดิฉันนะคะ ภูมิใจซีวิกของดิฉันเอง
อุ้ยชนเขากระจกแตกเลยโคตรบ้าเลย คือถามว่ารถอุ่ยคันก่อนกับคันนี้อันไหนแรงกว่าแน่นอนก็ต้องตอบว่าคันก่อนนะคะ เออมึงมาในสนามแข่งชนคนตายไหมนะ โอ้ยรถไม่ใช้อะไรวะมันเร็วจังเลย คือมันใช้อะไรนะ หน้ารถเป็นอะไรเหรอ เออไปไปไปแม่งโค้งแม่งโค้ง ไม่ชอบเลย ไม่ชอบก็ไม่ชอบอ่ะก็ไม่ชอบ นี่ไงไม่ชอบชนเลย ไม่ชอบชนเลย โอ้โหแม่งโค้งโค้งอย่างดีแล้วคือโค้งฉันไม่เบรกเลยอ่ะเออเบรกก็ได้ คือมันเสียจังหวะไงลูก 67 progress 67 progress 69 drift โอ้ย drift สวย drift สวย drift สวยเกินรับไม่ได้ไม่เคย drift สวยขนาดนี้มาก่อน ยังไงเกียร์สอง ไป มีคนเผื่อมีคนสงสัยนะครับทำไมหน้าปัดกับด้านขวาไม่ตรงเลขไม่ตรงกันก็เพราะหน้าปัดมันเป็นหน่วยไมล์แล้วด้านขวามันเป็นหน่วยกิโลเมตรนั่นเองนะครับ โอ้ยสงสัยจะได้ที่สี่นะดูทรงละ แม่งตามไม่ทันละเส้นใจไม่ยวงได้ มึงไม่ทันแล้วทุกคนเอ้ยอะทันปะวะ ไม่ทัน หรือว่าทัน ดีไม่ดีที่ห้าด้วยดีไม่ดีที่ห้าด้วยโอเคที่สี่ก็พอใจที่สี่ก็พอใจขอบคุณค่ะ <laughs> ดีแล้วไม่ได้ที่ห้า จบแล้วไม่โคตรยากเลย คือทำไมปรับขึ้นมาแค่ขั้นเดียวมันยากจังวะ จบเลย ที่หนึ่งห่างกับชั้น3 วิโอ้ my god